Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบูมนะคะ อยู่คนเดียวอีกแล้วค่ะเหมือนเดิมค่ะวองออกไปทำงานนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำเพลงนี้คือบูมอยากทำมากคือเป็นเพลงของน้องสาวบูมนั่นเองนะคะนั่นคือน้อง Sugar Bubble น้องออกเพลงใหม่นะคะ แต่คือก็ออกมาได้ประมาณเป็นสัปดาห์แล้วแหละ ก็อย่างที่บอกคือเราไม่ได้ตามเทรนนะคะ reaction ช้ากว่าที่อื่นมาก เพลงนี้นะคะก็คือเพลงบ้งนะคะของ Sugar Bubble feat กับ 4MIX LGBTQ นั่นเอง Sugar Bubble ออกเพลงไหนมาก็คือปังบทแน่นอนนะคะ ก็คือเลิศก่อนที่เราจะไปรู้เนื้อร้องหรือรายละเอียดเกี่ยวกับ inspire เกี่ยวกับเพลงนี้นะคะ เราไปฟังกันก่อนนะคะ มี 2 คลิปนะคะ ก็คือมี reaction แล้วก็มี recap นะคะ ตามมาเลยค่ะ ไปฟังกันเลย นะ
Yeah.
เปิดคลิปมาก็ดีแล้วปะเห็นปะ
What? B B S U G A R Yeah, บงค่ะบงค่ะบงค่ะบงบงค่ะบงค่ะบงค่ะบงบงค่ะบงค่ะ
ชุดสวย
บงค่ะ Wanna be a sugar อ่ะบงนะคะเอ้ยยะนินทากันเก่งมามอยกันเต็มละเอ้ยยะมานั่งเมาเรื่องหนูมันหนูไม่รู้เลยสินะตั้งวงกันเก่งนินทาก็เก่งนะนี่นะแต่พออยู่ตรงหน้าหนูทำไมไม่พูดกันล่ะคะงงนะก็แค่หนูไม่เป็นชะนีแล้วไงคะงงนะที่หนูแรปเรื่องวันนะบิงกันเหรอคะงงปะแค่มีผู้พอหน้าตาดีขนาดปะงงนะปะแล้วนะผู้บังก็ดีนะหนูนะเด็กคนมีอาชูกะ LGBT and rapper เพลงก็เสือก็เจอนะ
ใช่ ปากบ้างก็ ดี
ไม่ชอบไล่หลังก็พูดถ้ามีพูดไม่รู้นะ แต่ถ้าสงสัยอาเรื่องพูดฟังดีๆได้หนูนะโยบ้าก็บากยะเรื่องจริงก็คือที่ว่าหนูนะไปยับยับผู้ชนะเลยมาหาหนูนะเป็นชาร์จชาร์แต่เวลาก็ออนที่หนูออนไม่แค่นับนะแต่อยากจะบอกคุณพี่ว่าเรื่องสั่งเนี้ยคนพี่คนพักพัก
ฮะ ฮะ
I'm not the girl, I'm the world, I'm the top. I'm not the king, not the queen, I'm the god. Now look at me, 'cause I will be free. และตอนนั้นจากนี้บนเวทีคือ my turn. I'm away in my world. ลืมตาขึ้นมาแล้วก็
มีคนลุก
look at me, now look at me. Wanna be a sugar อ่ะอ่ะบงนะคะบง Hey, yeah, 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 yeah. บงนะคะบง
อ่ะ
Hey, yeah. Wanna be a sugar อ่ะอ่ะบงนะคะบงบงค่ะบงค่ะบงค่ะบงอ่ะบงค่ะบงค่ะบงค่ะบงอ่ะบงค่ะบงค่ะบงค่ะ Wanna be a sugar อ่ะอ่ะบงนะคะอย่าบงค่ะแม่มันนินทาคนอื่นเนี่ยมันบงค่ะแม่
ต้องเต้นค่ะ
ไปด่าเขาว่านู่นนั่นเนี่ยมันน่ะบงนะแม่อยู่สอบไปสอบตัวเองก็ค่ะเดี๋ยวบงนะแม่ออกไม่ดอกบงแน่ๆพี่บอกหนูบงบงบงแบบแรปก็บงบงบงพี่บอกคนอื่นนะเข้าสุดปังแต่หลอนคือมันนะโคตรบงหนูก็เลยงงงงงงกับพี่มีบอกหนูตรงตรงพอหันหลังนะกัดเก่งจังหันมาสิครับอีดองช่องพงพงตามไม่เลยนะเสื้อหลาย
เฮ้ย
พอตอนหน้าและเชียร์เชียร์แต่พอรับหลังนะเชียร์หายนับอีเออร์ซานเสียงก็ยังว่าให้มากหลายกูเป็นกระเทยละตามเรื่องก็พูดดื้อๆ เขามากหลายเท่าอีควายควายมัวแต่นินทา
เฮ้ย มีภาษาใต้ด้วย
เดี๋ยวจะยับยับคอตัวที่สวยพวกก็อวยไม่ได้จ้าจ้าแต่ LGBT ไม่เคยหนีมีแต่ซาซาถ้าพร้อมก็เข้ามาเจอก็เข้ามาเหอะอย่ามัวแต่จ้าจ้า I'm not the girl, I'm the world, I'm the top. I'm not the king, not the queen, I'm the god. Now look at me, 'cause
ชอบอะไม่ผิดหวังเลยอะ
จากนี้บนเวทีคือ my turn. Out my way in my world. ลืมตาขึ้นมาแล้วก็ look at me, now look at me. Wanna be a sugar อ่ะอ่ะบงนะคะบง Hey yeah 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 บงนะคะบง Hey yeah. Wanna be a sugar อ่ะอ่ะบงนะคะบงบงค่ะบงค่ะบงค่ะบงอ่ะบงค่ะบงค่ะบงค่ะบงอ่ะบงค่ะบงค่ะบงค่ะ Wanna be a sugar อ่ะอ่ะบงนะคะบง ฉันไม่ไปสนคำที่คนเขาบอกบอกคำที่เธอพูดฉันไม่แคร์เลยบอกก่อนเพราะฉันนั้นรักฉันคนนี้ฉันรักฉันเท่าที่มีบนเวทีต่อแต่นี้คือ my turn Out my way in my world ลืมตาขึ้นมาแล้วก็ look at
นี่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 
look at me. Wanna be a sugar อ่ะอ่ะบงนะคะบง
นี่
บงนะคะบง Wanna be a sugar อ่ะอ่ะบงนะคะบงบงค่ะบงค่ะบงค่ะบงอ่ะบงค่ะบงค่ะบงค่ะบงอ่ะบงค่ะบงค่ะบงค่ะ Wanna be a sugar อ่ะอ่ะบงนะคะบง
ต้องพยายามห้ามตัวไม่ให้ขยับแขนมากเลยนะจริงๆ เลิศ
Wanna be a sugar อ่ะอ่ะบงนะคะบง
อันเนี่ยแต่งหน้าเหมือนอันเนี้ยฮาร์ลีควีนปะ
อ่ะบงค่ะบงค่ะบงค่ะบงอ่ะบงค่ะบงค่ะบงค่ะ Wanna be a sugar อ่ะอ่ะบงนะคะบง
บงนะคะบงต้องไปเต้นตามนะคะทุกคน ใจเต้นตุบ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 เลยอะ <laughs> รีบไปฟังความคิดเห็นบุมใน recap กันนะคะทุกคนรีบมานะคะมี2คลิปค่ะ